ชีวิตก็เหมือนกับการเดินทาง เหมือนกับ รางรถไฟ เหมือนกับถนน ถ้าตรงไหนมีรางรถไฟเราก็เหมือนเป็นรถไฟที่วิ่งชึกชัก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 ปูนปูน <laughs> สวัสดีครับ อันนี้คือเรื่องเล่าสองโลกนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกๆคนที่ติดตามเรื่องเล่าสองโลกนะครับ มาที่สนามสนามบินเหรอ ไม่ใช่สิ สถานีรถไฟนะ มาที่สถานีรถไฟ แห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นสถานีเก่าแก่ หนึ่งสถานีนะครับ สิ่งที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือชีวิตของคนเราเนี่ย เหมือนกับอ่า เปรียบเทียบกันละกันว่า เหมือนกับ รถไฟแล้วกันนะ แล้วก็ เส้นทางชีวิตของเราเนี่ยก็เหมือนกับ หมอรถไฟที่กำลัง อยู่ตรงนี้ที่คุณกำลังเห็นอยู่เนี่ย รางรถไฟที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันเหมือนกับเส้นทางและขวากหนามในชีวิตที่เราจะต้องเดินทางไปเรื่อยๆเราก็เป็นรถไฟ ไม่ว่าจะมีผู้โดยสาร ไปกี่คนนะก็หมายถึงครอบครัวหมายถึงเพื่อนฝูงหมายถึง อุปสรรคชีวิตที่เราต้องเจอ เราอาจจะคาดหวังว่า เมื่อรถไฟวิ่งไปเนี่ย ไปเจอสถานีบางสถานี มีไก่ย่างให้ทานไหม <laughs> ข้าวเหนียวมีเปล่า มีชาเขียวปะอะไรอย่างงี้ อ่า แล้วก็มีน้ำอะไรบ้าง จะมีคนขึ้นมาขายของไหม มีผลไม้หรือเปล่าอะไรเราก็คาดหวังไปเรื่อย ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ คือหมายถึงการอยากมีอยากได้ นะครับ อ่าถ้าอยากเด่นอยากดังนี่คือตะโกนออกมาจากนอกรถไฟเอ้ยเย้โฮเล่เฮ้เฮ้อะไรก็ไม่รู้ไงคืออยากเด่นอยากดังเขานั่งกันอยู่ดีๆโอ้โหอะไรกันอยู่ที่รางรถไฟนะ ประมาณอย่างนี้ ก็จะประมาณอย่างนี้ ประมาณ ก็จะมาประมาณแบบนี้ อันนี้ก็เป็นครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวเล็กๆ <laughs> โบกี้ไหนก็ไม่รู้ ตะโกนออกมา โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮิปปี้เย่เย่อะไรก็ว่าไป โย่ baby เขาก็ตะโกนออกมาเพื่อความเด่นดังบางอย่าง อ่า เราก็เปรียบเทียบกัน เป็น case study ไปนะ เพราะเดี๋ยวจะมีครอบครัวใหญ่ๆมาอีก คราวนี้ อันนี้ก็อาจจะเป็น จุดเล็กๆ อ่า แล้วก็ครอบครัวเล็กๆ ยกตัวอย่าง เราก็ อ่า อาจจะต้อง เล่นกับกิเลสนิดนึง วิ่งไปละ ไปเจออะไรความหวังเล็กๆน้อยๆ อยากได้ไอ้นั่นอยากได้นี่ สถานีนี้มีอะไรไหม ปรากฏว่า เอ้า สถานีนี้จอดแป๊บเดียว แล้วไปเลย ไม่มีอะไรให้หม่ำเลย โอ้ย เราต้องรอสถานีไหนเนี่ย ถึงจะมีข้าวของมาขายเรา อารมณ์ประมาณนี้ นั่นคือหนึ่งอย่างของกิเลสที่อยากได้อยากมีอยากเด่นอยากดัง การเปรียบเทียบเรื่องของกิเลสเนี่ย มันซับซ้อนละเอียดอ่อน แล้วผมจะต้อง ยกตัวอย่าง นิดๆหน่อยๆแล้วกัน เอาแบบว่าเข้าใจง่ายๆ เพราะว่าถ้าพูดอะไรที่มันดูเป็นภาษาบาลีมากเกินไป ก็จะงงกันไปอีก ถ้าจะพูดอะไรให้มันดูซับซ้อน แล้วก็จะดูแบบ ธรรมะมากเกินไป มันก็ฟังยากอีก แต่ว่าสิ่งที่จะพูดเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราจะเปรียบเทียบนะครับ มันก็เหมือนกับอะไรบางอย่างที่ เป็นสิ่งเร้าที่เราอยากมีอยากเด่นอยากดีอยากได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ในเพศไหนก็ตาม ไม่ว่าเราจะอยู่ใน การเป็นฆราวาสหรือการเป็น นักบวชก็ตาม เราก็จะรู้สึกนะครับว่า มันยังไม่จบอ่ะ ความอยากมีอยากได้อ่ะ มันยังไม่จบ แต่ว่าจะทำอย่างไรให้มันเบาบางลงมากที่สุด ให้มันอยากได้น้อยมากที่สุด ให้มันอยากมีน้อยมากที่สุดนะครับ แล้วก็ให้อยากเด่นอยากดังน้อยมากที่สุด นั่นแหละมันอยู่ที่คุณ มันอยู่ที่จิตใจของคุณ แล้วก็การกระทำพฤติกรรมคำพูดนะครับ ง่ายๆ ก็คือว่า สมมุติว่าเราอยู่ในฆราวาสอะสมมติ โอ้โห แล้วคุณจะบอกว่า โอ้โห คนที่พูดนี่คือไม่ได้อยากได้อะไรแล้วเหรอ ไม่ใช่ พิธีกรก็ยังอยากได้ค่าน้ำค่าไฟอยู่ ค่าเน็ต อินเทอร์เน็ต ค่าโทรศัพท์อะไร ถึงแม้ว่าจะเป็นโทรศัพท์เล็กๆที่ไม่มีใครสามารถจะทะลวงได้ก็ตาม เรายังอยากจะได้ อ่า ค่า ใช้จ่าย นะครับ ที่จะมา กินข้าว นะ รับประทานอาหาร ประทานอาหารนะครับ แล้วก็บำรุงตัวเอง ก็คือคล้ายๆผมเมื่อกี้เลย อย่างพิธีกรก็อาจจะต้องมีแวะพักบ้าง เอ่อ จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ เอ่อ ส่วนเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างนี้เรามี อ่า ผู้สนับสนุนบ้าง เราก็เลยไม่ค่อยที่จะต้องขนขวายมากเกินความจำเป็น ผมก็ไม่ค่อยอยากได้อะไรมาก ก็อยากได้ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นี่แหละ ที่จำเป็นที่สุด แล้วก็รับประทานอาหาร แล้วก็วิตามินเสริมร่างกายให้ดีๆนะครับ ก็ มันก็ยังมีนะกิเลส แต่ถามว่ามันเบาบางลงไหม มันเบา แล้วมันก็สบายตัวด้วย หนี้สินก็ไม่มี มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เออ เราใช้โทรศัพท์ แค่โทรเข้าโทรออกก็ได้ เรามีอินเทอร์เน็ตบ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง เราใช้คอมพิวเตอร์ เราใช้อะไรก็ได้ที่เรามีอ่ะ ไม่ต้องไปขนขวายอะไรมาก มันก็คือการเบาบางกิเลสลงไป ไม่ใช่แบบว่า โอ้ย ซีรีส์ซีซั่นนี้คือแบบเราไปดูซีรีส์มา โอ้โห พระเอก นางเอกใช้อะไรแบบสุดที่สุดของยุคเขาเรียกรุ่นนั้นยุคนั้น เพราะมันจะมีโฆษณาแฝงตามในสื่อต่างๆ ไอเราก็จะอยากได้ไง โอ้โห รุ่นนี้สุดยอด เราต้องใส่บ้างเราต้องซื้อบ้าง เราต้อง อื้อหือ ต้องมีครอบครอง ปรากฏว่ามันไม่ต้องแบบนั้นคุณ เราก็ดูผ่านๆ โอ้ เขาใช้ไปเดี๋ยวมันก็ตกรุ่น ถ้าเราคิดพิจารณาให้ดีนะครับ มันก็จะตกรุ่นไป แล้วก็แต่คุณค่าของคนเนี่ยไม่ตกรุ่น ความดีของคนเนี่ยไม่ตกยุค ความมั่นคง ความแน่วแน่ การทำคิดพูดดีๆ รับรองได้ว่าไม่ตกรุ่น ไม่ตกยุค แต่มันอยู่ที่กึ๋นนะครับ หมายถึงสมองว่าความคิดบวกแล้วก็จิตใจสะอาดของคุณน่ะ แล้วก็การเบาบางกิเลสพวกนี้มันจะหมดไปไหม มันจะน้อยลงไหม มันจะเบาบางลงไหม เรามาเปรียบเทียบกัน ถ้าสมมุติว่าผมไม่ได้บวชจิตบวชใจ แล้วมีโอกาสได้ถือศีลภาวนา หรือได้บวชอยู่ในเพศอีกเพศหนึ่งที่ไม่ใช่ฆราวาส ก็ยังอยากมีอยากได้อีก ถามว่าอยากได้อะไร เอ่อ เสื้อผ้าอาภรณ์ในการใส่นุ่งห่มตามยุคตามสมัยเนี่ยเมื่อก่อนอาจจะเอามาปะปะ แต่ผมว่าถ้าเป็นผมผมก็คงปะนะ แต่ว่าถ้าเป็นท่านอื่นอาจจะไม่ปะนะครับ ก็อาจจะอยากได้ผืนใหม่ไปเลย ชุดใหม่ไปเลย ประมาณนี้ ทีนี้ว่า ไม่จบไม่สิ้นไงกิเลสอ่ะ ก็ยังไม่เบาบาง แต่ถ้าเกิดว่าบวชแล้วยังมีกิเลสอยู่ก็จะเห็นได้หลาย ๆ หลายๆเคสนะคะ ในกรณีข่าวต่างๆ เคสที่เกิดขึ้นน่ะมันเยอะมากจนเรารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมศาสนาเราเสื่อมแล้วหรือยัง ยังนะ ยังไม่เสื่อม เพียงแต่ว่ามีอารัชชีบ้าง มีอาจจะทำผิดในรูปแบบที่ไม่ควรจะพึงประสงค์ แต่ก็ดีแล้วที่ออกมาเป็นข่าว แล้วก็กำจัดบุคคลเหล่านี้ออกไปจากสิ่งที่เราเขาเรียกว่าเรานับถือในศาสนาของเราอะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ อืม ดีนะ ผมว่าดี โดนกำจัดไปบ้างก็ดีนะคะ เพราะว่าไม่ควรจะอยู่ในศาสนา แล้วก็เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าทุกคนก็เลยกลัวการทำบุญ สักการะต่างๆนะครับ ตอนนี้ผมก็เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นการเดินทางอย่างหนึ่งอ่ะ กิเลสอ่ะ ตอนนี้ก็เหมือนครอบครัวใหญ่ๆ เหมือน เอ่อ โบกี้ใหญ่ๆ เหมือนนักเดินทางขบวนยาวๆ เหมือนกับกิเลสหนาๆของคนบางคน หรืออาจจะเป็นขบวนบุญ หรืออาจจะเป็นขบวนที่กำลังอยากมีอยากเด่น อยากดีอยากได้อยากดัง หรืออาจจะเป็นขบวนสายนักบุญนักเดินทางต่างๆ กำลังจอดอย่างมีความหวังว่าสถานีนี้จะมีอะไรบ้าง อ่า ศาสนาจะคงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อพวกเราช่วยกันบำรุง จ่ายค่าน้ำค่าไฟช่วยวัดบ้างอะไรเงี้ยไปหยอดตู้บริจาคต่างๆ ที่เขาเอ่อบำรุงศาสนา เอาธูปเอาเทียนไปถวายเผื่อคนที่เขาตั้งใจมีจิตศรัทธาแรงกล้าเพื่อที่เขาจะเข้าวัดไปสักการะบูชาต่างๆนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ มันไม่จบไม่สิ้นอ่ะ พอบวชปุ๊บอ่ะสมมติว่าไม่ได้เป็นกลุ่มที่ทำผิด แต่เป็นกลุ่มนักปฏิบัติจริงๆ ถามว่าท่านยังมีกิเลสไหมมีนะฮะ ผมก็ยังเห็นว่ามีนะ เพราะว่าด้วยความที่บ้านเรามีเด็กผู้ชายนะครับ แล้วก็มีพี่ชาย แล้วก็ต้องบวชเราก็เห็น แล้วก็เรามีเพื่อนฝูงที่เป็นผู้ชาย เราก็ต้องไปงานบวชด้วยไปอะไรด้วยเงี้ยนะ ผม ก็ยังเห็นนะ ตามวัดเนี่ย ว่ายังมี อ่า เนื่องจากว่าที่บ้านเนี่ย เกี่ยวข้องกับ อ่า จะต้องติดต่อกับทางวัดด้วยนะฮะ แต่เป็นวัดที่ดีๆนะ อันนี้ต้องพูดไว้ก่อน เป็นวัดดีๆ ทีนี้ ส่วนวัดที่ไม่ดีนี่เราจะไม่เข้าไปยุ่ง เราจะไม่เข้าไปยุ่งกับเขา แต่เราจะ ถ้าเรารู้อะไรเราก็จะ กระซิบ กระซิบนิดๆ อ่า ถ้าเรารู้นะ แต่ถ้าเราไม่รู้ก็แล้วไป คุณก็โชคดีไปประมาณนี้ ก็ยังรอดสายตา แต่ก็ไม่รอดสายตาชาวบ้าน แล้วก็ไม่รอดเวรกรรมนะครับ สิ่งที่พูดเนี่ยก็คือจะพูดอย่างนี้ คือพอเข้าไปบวชแล้วเนี่ย ก็ยังเห็นนะครับว่า สุดท้ายแล้วก็ยังอยากมีคำถามว่า เอ๊ะ นี่เราบวชถึงขั้นไหนแล้ว เรากำลังศึกษาถึงขั้นไหนแล้ว เรากำลัง ปฏิบัติถึงขั้นไหนแล้วนะครับ หรือแม้แต่ฆราวาสเองก็ตาม ก็ยังอยากจะไปนิพพาน ยังอยากจะไป ยังอยากจะไป อ่า ในจุดที่ตัวเองไม่รู้ เพราะนิพพานคืออะไรยังไม่รู้เลย เอางี้ดีกว่า ยังไม่รู้เลยว่าคำว่าตื่นรู้แปลว่าอะไร เอางี้ดีกว่า พระพุทธเจ้าตรัสง่ายมาก ตื่นรู้นะครับ ก็คือคุณนอนหลับ แล้วคุณก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็ตั้งสติ แล้วก็มีปัญญา นั่นแหละ เขาเรียกว่าตื่นรู้ <laughs> ง่ายมาก คุณ โอ้ย ไปนิพพานอะไปนิดเดียวนะฮะ ไปนิดเดียว แต่ว่าเราแปลกันถูกหรือเปล่า มันซับซ้อนละเอียดอ่อนนะครับ แล้วก็ อ่า จริงๆมันง่ายอะ แต่ว่าทำมันยาก ประมาณนี้ ก็อยากจะพูดอย่างนี้ คำสอนหลายๆคำเนี่ย คนก็จะรู้สึกว่ามันซับซ้อน จริงๆอะ ท่านไม่ได้ซับซ้อนอะไรหรอกครับ ก็คือว่าง่ายๆ อย่าไปคิดอะไรแบบซับซ้อน จริงๆแล้วเรียบง่าย สบายๆ แล้วก็เหมือนกับเราใช้ชีวิตนี่แหละ ธรรมดาธรรมดา เรียบๆง่ายๆ สบายๆ แล้วก็ไม่ต้อง ยึดอะไรมากนะครับ แล้วก็ คือเอางี้ ผมจะพูดอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าเราจะยกตัวอย่าง หนึ่งเรื่องในครอบครัวแล้วกัน เอาหนึ่งเรื่องกิเลสในครอบครัว ง่ายๆเบาๆ เอ่อ ยกตัวอย่าง คนในครอบครัว ก็อย่างเช่นว่า ถ้าเราจะให้พูดยังไงกันดีอะ สมมติว่ามันมีห้าคน ลูกเรามีอยู่ห้าคน ปรากฏว่า ลูกห้าคนเนี้ย ถ้าคุณจะมองว่าไม่ไม่เป็นกิเลสนะ คุณก็จะมองว่ามันจะมีอยู่คนหนึ่งที่จะต้องดูแลพ่อแม่ในยามแก่เฒ่า ติดเตียง หรือว่าอัลไซเมอร์ หรือว่า อาจจะอายุมากขึ้น เราหาข้าวหาน้ำหาอะไรให้คุณพ่อคุณแม่ทาน อันนี้ผมก็จะพูดอย่างนี้ เราก็จะคิดว่า อุ๊ย นี่มันเป็นเวรกรรมหรือเปล่า นี่มันเป็นกิเลสของเราหรือเปล่า นี่มันเป็นความทุกข์ของเราหรือเปล่า นี่มัน นี่เราเล่นกันกำลังเล่นกับอะไรอยู่ หรือเรากำลังโดนบาปบุญคุณโทษอะไรทำร้ายเราหรือเปล่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็อยากจะพูดอย่างนี้ครับว่า อ่า ถ้าเราคิดว่ามันเป็นบาป ก็ต่อเมื่อว่า คุณลองยกตัวอย่างดูง่ายๆ ก็คือสมมุตินะ สมมุติ ถ้าเกิดคุณคิดว่าบาป คุณลองดูเวรกรรมนั้นที่กำลังเล่นงานคุณอยู่ แล้ว คุณก็จะคิดว่า อุ๊ย ทำไมพี่น้องห้าคนเนี่ย แล้วเราต้องเป็นคนเดียวที่ต้องไม่ได้ทำงาน ไม่ได้เงินเดือน ไม่ได้มีเงิน แต่ต้องมานั่งดูแลพ่อแม่ ผมว่าคุณคิดใหม่นะ ฟังนะ มันเหมือนกับคุณออกบวชอะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรก็ตาม แล้วคุณต้องดูแลพ่อแม่นะครับ แล้วมันเหมือนคุณออกบวช เหมือนเลยนะครับ แล้วก็กลับไปเลี้ยงดูท่าน แบบในลักษณะที่ว่า กลับกัน ในทางกลับกัน เราเป็น คนดูแลท่าน ตอนที่ท่านเคยดูแลเรา ตอนเรายังเป็นเบบี อยู่บนเบาะ แล้วก็ต้องดื่มนม เป็นเวลา แล้วท่านก็จะต้องให้นม ให้ข้าวเราเป็นเวลา เช่นเดียวกันเลย ท่านก็กลับกลายเป็นเบบีที่ตัวใหญ่ แล้วก็เราต้องดูแล แล้วเรา คิดแต่เรื่องเงินเดือน คิดแต่เรื่องฐานะ คิดแต่เรื่องหน้าที่การงาน คิดแต่เรื่องสังคม การไปเที่ยวกันนู่นกันนี่ แล้วเราต้องติดแงก เช่นเดียวกันกับคุณพ่อคุณแม่ที่เขาจะต้อง ดูแลลูกๆ และทำงานหาเงิน แต่ถ้าคุณคิดใหม่นะครับ คุณจะรู้ว่า นี่คือ สิ่งที่ดีที่สุดเลย เราจะรู้ได้ไงว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุด เอาสิ่งที่เราคิดว่าไม่ดีก็แล้วกัน คิดว่าไม่ดีก่อน สิ่งที่ไม่ดีก็คือ โอ้โห เสียเงินเสียทอง ไม่ได้ทำงาน ตีพ่อแม่อีก ตีคุณย่าคุณยายคุณปู่คุณตาอีก หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ตีใครสักคนหนึ่งที่เคยเลี้ยงดูเรามา แล้วก็ดุว่าเขาว่าเขาทำให้เราเหนื่อย ลองคิดกลับกันสิครับว่าเราอยู่ในท้องเขาเก้าเดือน แล้วก็เขาเราออกมาอีกกว่าเราจะโตสามขวบตั้งไข่ล้มต้มไข่กินอีก โอ้โห งามไส้ นะฮะ มันก็ไม่ใช่น้อยๆเลย มันเช่นเดียวกัน คุณลองนึกดูสิว่าการที่จะต้องเลี้ยงดูผู้ป่วยติดเตียง คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณตาคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่า ที่เขาเลี้ยงดูเรา นะครับ เปรียบเสมือนกับบุพการีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ที่แท้จริงหรือไม่ก็ตาม ปรากฏว่าเราคิดใฝ่ฝันแต่นู่นแต่นี่ แล้วก็โอ๊ยเราไม่ได้ไปเที่ยวเลย เราไม่ไร เราสละเวลาตรงนั้น แล้วเราลองคิดเบาๆครับว่า เอ๊ะ นี่มันยิ่งกว่าบวชอีกนะ ถ้าเราเลี้ยงดูเขาดีๆอ่ะ ยิ่งกว่าบวชอีกนะ จะบอกให้ แล้วก็ลองคิดในทางกลับกันว่าอยู่ในท้องเก้าเดือน แล้วกว่าจะถึงสามปีสี่ปีแล้วไปโรงเรียนเนี่ย กว่าจะ มีความคิดกว่าจะอะไรอย่างเงี้ย กว่าจะได้ศึกษาหาความรู้เข้าตัวเองเนี่ย กว่าจะได้ใส่ชุดนักเรียนเนี่ยกี่ปีที่เขาต้องดูแลมันเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือว่ายิ่งกว่าบวชอีก คุณรู้ได้ไงว่าเป็นเพศอะไรแล้วบวชได้หรือบวชไม่ได้ ผมว่านะ มองในมุมกลับกันในทางโลก เราไม่ได้พูดถึงทางธรรมอย่างเดียว ตอนนี้เราอยู่ทั้งทางธรรมทางโลก เราอยู่กับทางสายกลาง ทางธรรมทางโลกผนวกเข้ากัน แล้วอยากรู้ไหมว่าทางธรรมทางโลกผนวกเข้าหากัน โดย case study นี้มันคืออะไร ตามมา